สวัสดีครับ วันนี้เพจรีวิวใช้จริงจะมารีวิว ตู้ซักผ้าอัตโนมัติ พร้อมเครื่องอบผ้าอัตโนมัตินะครับ อ่า นี่ผมเพิ่งเพิ่งมาจอดรถเลย แล้วก็เป็นที่ที่แบบเวลาจะซักผ้าเยอะๆอย่างเงี้ยก็หรือจะซักผ้านวมอย่างเงี้ยก็จะมาซักที่นี่นะ เพราะบางทีถ้าเกิดเราส่งซักมันก็อาจจะแพงมากๆเนาะพวกผ้านวมผ้าอะไรใหญ่ๆครับ ซึ่งปกติผมก็ไม่เคยมาซักพวกตู้แบบนี้นะ เพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะสะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็พอเรามาซักแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคมากๆเลย ราคามันก็จะประหยัดกว่าด้วยนะครับ มันก็จะมีแบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบซัก แล้วก็แบบอบแห้ง อบแห้งนี่หมายถึงว่าอบแบบแห้งมากๆเลยนะ สามารถเอาไปใส่ใส่ได้เลยทันทีอะ คือออกมามันก็จะร้อนๆอุ่นๆเลย มันไม่ใช่แค่การปั่นหมาดเหมือนเครื่องซักผ้าสมัยก่อนนะครับ อย่างด้านบนนี่ก็เป็นเครื่องอบ ด้านล่างก็เป็นเครื่องเครื่องซักนะ จะเป็นแถว มีหลายขนาดให้เลือก ตั้งแต่เล็กสุดตั้งแต่กิโลนะ เก้าโล สิบสี่โล แล้วก็ใหญ่สุดก็น่าจะเป็น ยี่สิบห้ากิโลนะ อืม ซึ่งราคามันก็จะต่างกันไปตามแต่ละขนาด เช่น เครื่องซักผ้าเนี่ย เก้าโล มันเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ซึ่งมันสามารถเลือกอุณหภูมิน้ำได้ด้วยนะ ราคาที่มันเขียนบอกเนี่ย อ่า เนี่ย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ว่าจะเป็นน้ำเย็น น้ำอุ่น หรือว่าน้ำร้อน หรือ สิบสี่ กิโลมันก็ราคาก็บวกเพิ่มขึ้นมาอย่างละ อย่างละ สิบ บาท จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ สำหรับน้ำเย็น แล้วก็ไล่ๆกันไปนะ ยี่สิบห้า โลจะแพงสุดก็คือ แปดสิบ บาท แต่ซักได้เยอะมากเลยนะ ถังนึงนี่จบเลย ถ้าเกิดทักซักผ้านวมเงี้ยผมแนะนำที่เป็น ยี่สิบห้า โลนะครับ ยี่สิบห้า โลสำหรับถังซัก แล้วก็ ยี่สิบห้า โลสำหรับถังปั่นด้วย อืมสำหรับการปั่น เออ สำหรับการอบเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ถึงครึ่งชั่วโมง คือถ้าเกิดเป็นเครื่องเล็ก สิบสี่ กิโลเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาที สี่สิบ บาทเอง แล้วก็ถ้าเกิดเครื่อง ยี่สิบห้า โลก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลย หกสิบ บาท นะครับ ลองคำนวณง่ายๆ สมมติเรามีผ้านวมผืนหนึ่งเราส่งซักปกติกี่บาท หลายร้อยนะ บางที สี่ร้อยอ่ะ ผมเคยเจอ สามร้อย สี่ร้อย ถ้าเกิดว่าเป็นผ้านวมทั้งชุดนะครับ ผ้านวมพร้อมปลอกพร้อม เอ่อ ผ้าคลุมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรามาซักที่เราอาจจะใช้เครื่อง ยี่สิบห้า โล ใช้น้ำธรรมดาก็ได้น้ำเย็นนะ แปดสิบ บาท บวกกับการปั่นอีก หกสิบ บาทเป็นเท่าไหร่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่า แบบปั่นถังใหญ่นะ ปั่นแห้ง อบแห้งอ่ะ ก็ ร้อยสี่สิบ บวกค่าผงซักฟอกอะไรบลาๆๆก็อาจจะประมาณอีกร้อยหนึ่งอะ มันก็อยู่ประมาณสองร้อย เออ หรือถ้าเกิดว่าเราซักเสื้อผ้าที่เป็นแบบใส่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งเราก็มีเสื้อผ้าประมาณ สมมติอยู่กันสองคนก็ สามสิบสี่สิบ ตัวใช่ไหม เพราะว่าแต่ละชิ้นมันก็แยกเป็นเสื้อกางเกงแยกออกไปอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเราซักส่งซักเนี่ยมันคิดตัวละห้าบาท ขนาดแบบไม่รีดนะ เออ คิดตัวละห้าบาท แต่ถ้าเกิดว่าเรามาซักเนี่ยถังหนึ่งเนี่ย มัน มันซักได้แบบ สมมติผม ผมใช้ถัง ยี่สิบห้าโลอ่ะ มันก็ซักได้ โอ้โห ห้าสิบตัวป่ะ เออ แล้วก็อบ มันก็อยู่ที่ประมาณค่าซักค่าอบอยู่ที่ร้อยกว่าบาท คือบวกค่าผงซักฟอกแล้วยังไงก็ ก็คุ้มกว่านะ ผมเคยส่งซัก เอ่อ ที่คอนโดอย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์น่ะ อย่างต่ำนะ ขั้นต่ำต้องมี สี่ร้อยอะ สามร้อย สี่ร้อยอัพ อันนี้คือเสื้อผ้าที่ใส่ปกตินะ ไม่ได้หมายถึงผ้านวม เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ผมได้เริ่มลองใช้ตรงนี้ตอนที่ผมไปเที่ยวที่ ที่ต่างจังหวัด ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ แล้วมันก็ไปนานไง เราไปแบบรถทริปแบบสองอาทิตย์อย่างเงี้ย เสื้อผ้าที่เตรียมไว้มันก็เหมือนจะพอ แต่มันก็แบบถึงเวลาจริงมันก็ มันก็รู้สึกแบบ เอ้ย อาจจะไม่พอหรือเปล่า พอเราอยู่ที่ตัวเมืองเนี่ย เราก็เห็นไอ้ ไอ้เครื่องซักผ้าประ ประเภทแบบเนี้ย ก็เลยลองซักดู เออ แล้วก็ ไอ้เสื้อผ้าที่เราสะสมไว้หลายๆตัวเนี่ย หลายสิบตัวเนี่ย ก็ ก็กลายเป็นเสื้อผ้าที่แบบพร้อมกลับมาพร้อมใส่ ซึ่งก็ดีมาก สะดวกมาก เราแค่ปั่นไว้แล้วเราก็ไปเดินซื้อของตรงตลาดแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ต้องดูกฎ กฎเกณฑ์นิดนึงนะ กฎเกณฑ์นิดนึงของแต่ละที่ บางที่เขาจะแบบ พื้นที่เขาจะสะอาดสะอ้านเห็นปะ เขาอาจจะให้ถอดรองเท้าเข้าไป เออ ต้องดูอ่ะ ต้องดูว่าคนที่นั่นเขาทำยังไง หรือบางที่เขาอาจจะมีรองเท้าให้ มันก็จะมีหลายแบรนด์นะ แล้วก็ เขาจะมีตะกร้าสีขาวให้ สังเกตเขาจะมี จะมีตะกร้าสีขาวให้ ในกรณีที่เราเอาผ้าใส่ถุงมาซัก หรือใส่อะไรมาก็แล้วแต่ แล้วเราก็ซัก สมมุติว่าเรา เราทักษะ เอ่อ ซักอยู่ถังนี้ อ่ะ ถังแรก ถังนี้ ซักอยู่ถังแรก แล้วเราไปที่อื่นอย่างเงี้ย สมมติว่ามันจับเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาที เราขี้เกียจนั่งรอเราไปที่อื่นเนี่ย เราสามารถเอาถังตัวนี้มาวางไว้ข้างๆ ไอ้ตัวเครื่องซักผ้าของเราได้นะ ให้คนรู้ว่าเครื่องนี้ซักอยู่ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่กลับมาอะไรเงี้ย เขาก็สามารถเอาผ้าเราอะใส่ในตะกร้าสีขาวได้ เออ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยหรอก เพราะปกติมันก็ มันก็มีเครื่องอื่นๆให้เขาเลือกใช้แหละ แต่ใน ในบางเคสที่คนมันแน่นจริงๆอะไรเงี้ย ในช่วงเวลาที่คนเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ ก็จะมีตรงนี้ไว้ให้บริการ อืม แต่ก็ต้องรู้ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราซักไว้แล้วเราไม่อยู่อะ แล้วถ้าเกิดเขามาต่อ ต่อคิวที่จะใช้เครื่องนะ ก็จะ ถือว่าเป็นมารยาทที่ต้องรู้กันว่า เออ ไม่ควรปล่อยเครื่องทิ้งไว้ แล้วก็แบบคนอื่นเขารอคิวอยู่เงี้ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาเสื้อผ้าเราอะมาใส่ตะกร้าสีขาวนี้ด้วยนะ อืม แล้วก็เราเคยคิดว่า เอ๊ะ แล้วไอ้เครื่องซักผ้าพวกนี้มันซักรวมแล้วจะมาสะอาดไหมอะไรเงี้ย ปกติผมจะมาตอนเช้าตรู่เลย แต่วันนี้มาตอนบ่าย เครื่องพวกนี้มันจะถูกทำความสะอาดทุกวันเลยนะ เพราะว่าผมเห็นแม่บ้าน เมื่อกี้คงเห็นละ เออ เห็นแม่บ้าน เขาก็จะเช็ดทำความสะอาดทุกวันเลยนะ แล้วก็เหมือนแกะไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไร ฟิลเตอร์ป่ะ ที่เป็นไส้กรองพวกผงสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยออกมาทำความสะอาดทุกวัน เพราะฉะนั้นก็ผมก็รู้สึกว่า เอ้ย มันสะอาดนะ เออ มันสะอาด มันมีความสะอาดอยู่ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราซักเครื่องที่ร้านน่ะ มันก็คือกันว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเครื่องซักผ้าที่เขาใช้อะมันอาจจะมีแค่สองเครื่องด้วยซ้ำนึกออกปะ บางครั้งเราอาจจะถูกเอาไปซักรวมกับคนอื่น เคยเจอไหม ไปที่ร้านแล้วสุดท้ายเราได้ถุงเท้าคนอื่นมา มาไงวะ อันนี้ อันนั้นหนักกว่ามะ คือถ้าคิดว่า เอ้ย เครื่องซักผ้ามันใช้ร่วมกัน ต้องมองว่าไม่ว่าจะส่งซักหรือมาซักสาธารณะก็ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น แต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็แน่ใจว่าเราซักถังเราของ ของเราคนเดียว แต่ละถังมันก็จะมีความสะอาดของมันอยู่อยู่แล้ว อย่างเครื่องอบมันก็ต้องใช้ความร้อนสูงมาก ซึ่งมันก็สะอาดด้วยตัวของมันอยู่แล้ว อืม ถ้าเกิดว่าคนก่อนหน้าใช้แล้วอะ ด้วยความร้อนของมันอย่างเงี้ย ผมว่ามัน มันก็มีความสะอาดอยู่ หรือเครื่องถังซักอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันเป็นลักษณะแบบถังซักใหม่มันดูสะอาดนะ ระบบทำความสะอาดอะไรเงี้ยของมันโอเค มันไม่เหมือนถังซักแบบฝา ฝาบนสมัยก่อนที่เป็นหยอดเหรียญนะ ผมรู้สึกว่าบางทีแบบคราบสกปรกมันยังค้างอยู่อะไรเงี้ย หรือไอ้ตัวกรองที่มันเป็นถุงตะข่ายอยู่ข้างๆ เรายังเห็นเลยว่าเป็น เป็นเศษอะไรอะ เศษกระดาษที่อยู่ในกางเกงหรือเศษสกปรกอะไรเงี้ย มันเห็นชัด แต่เนี้ยมันเป็นฟิลเตอร์กรองที่อยู่ข้างใน แล้วก็เขาทำความสะอาดทุกวัน เพราะผมมาตอนเช้าเห็น เห็นเขาแกะทุกวันเนี่ย ผมมาเป็นลูกค้าคนแรกๆเลย เพราะตอนนั้นน่ะเป็น เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการซักผ้า คนมันจะน้อย เออ แล้วเครื่องมันได้ ได้ ได้การทำความสะอาดใหม่อะไรเงี้ย ผมก็เลยชอบมาช่วงเวลานั้น อืม โอเค ก็สำหรับคนที่ เอ่อ ยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายๆนะ จริงๆเขาก็จะมีวิธีการใช้บอก บอกอยู่แล้วแหละ เนี่ย ก็คือหยอดเหรียญ หยอดเหรียญเข้าไปตามจำนวนที่มันบอก แล้วกดปุ่มเริ่มทำงานแค่นั้นเอง อ่า สังเกตว่ามันจะมีลูกศรบอกนะว่า เครื่อง เครื่องอบเนี่ยอยู่ข้างบนสีแดง เครื่องซักเนี่ยอยู่ข้างล่างสีเหลือง นึกออกว่าต้อง ต้องดูดีๆนะไหนเครื่องซักเครื่องอบ เครื่องซักเครื่องอบ แล้วแต่ละที่เขามักจะมี เอ่อ เหมือนตู้หยอดเหรียญให้นะครับ เป็นตู้หยอดเหรียญ เอ๊ย ไม่ใช่ เป็นตู้ ตู้แลกเหรียญ เราสามารถใช้แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบเนี่ย ใส่เข้าไปได้ เพื่อจะแลกเป็นเหรียญสิบออกมา ในการมาหยอดตู้ เพราะ เพราะตู้จะรับแค่เหรียญสิบ แล้วก็เหรียญของ ของแบรนด์นั้นๆน่ะ เพราะว่าบางทีเขาก็ สมมุติเราหยอดแบงค์ร้อยไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ออกมาเหรียญสิบทั้งสิบอันใช่เปล่า แต่คนมาแลกตังค์ใช่เปล่า แต่คนอื่นที่ไม่ได้ใช้บริการมาแลกตังค์ มันก็จะมีเหรียญสิบสักเก้าเหรียญ แล้วก็เป็นเหรียญของแบร แบรนด์นั้น สักหนึ่งเหรียญ ซึ่งไอ้เหรียญของแบรนด์นั้นมันก็มาหยอดตู้ได้ เออ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ฉลาดนะ ตอนแรกผมสงสัยทำไมต้องมีเหรียญอื่นผสมวะ ไม่งั้นคนก็มาแลกเหรียญดิใช่ป่ะ พ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดก็มาแลกหยอดแลกเหรียญกันกันเพลินนะดิ เอ่อ แล้วก็จะมีพวกผงซักฟอก เป็นแบบสูตรน้ำที่ใช้กับเครื่อง แล้วก็พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะขายแต่เป็นซองเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกมันไม่คุ้มหรอก คุณต้องซื้อมาเอง เป็นถุงใหญ่ที่แบบใช้ได้นานๆเลยนะ แล้วมาถึงคุณก็แค่ เปิด เปิดฝาเครื่อง เห็นเครื่องที่ว่างใช่ป่ะ เปิดฝาเครื่องใส่ผ้าเข้าไป แล้วคุณก็ เอ่อ ใส่ผงซักฟอก ตรงช่องของมัน ที่เขามีเขียนบอกไว้ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตรงช่องของมัน เออ แล้วก็ปิด แล้วก็หยอดเหรียญ แล้วกดเริ่มต้น แล้วมันก็เริ่มรันทำงานแล้ว คือง่ายมากๆนะ อืม เคล็ดลับของการซักผ้าที่เป็นผ้าหนาๆผ้านวมอ่ะ ต้องใส่ผงซักฟอกให้เยอะกว่าปกติเลยนะ ให้เยอะมากๆเลยอะ เออ เพราะว่ามันอาจจะแบบ ถ้าใส่แบบปกติมันจะไม่พอ แล้วมันจะไม่มีฟองเลย น้ำมันอาจจะดำแล้วมันก็ไม่มีฟองแล้วก็ไม่สะอาด ทำให้คุณอาจจะต้องกลับมาซักสองรอบอะไรเงี้ย ซึ่งก็เปลืองทั้งค่าซักแล้วก็เปลือง เปลืองผงซักฟอกแล้วก็เสียเวลาเพิ่มด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำให้อัดไปเลย อัดให้ ให้มากกว่าปกติประมาณ สามสี่ เท่าไปเลย สมมุติคุณซักผ้าถังหนึ่งคุณใส่เท่าไหร่ ผ้าผ้านวมอะไรเงี้ยคุณใส่ใส่เต็มไปเลย ไม่ ไม่ต้องกลัวเปลือง ถึงจะสะอาด แล้วก็เวลาที่เราใส่ผงซักฟอกกับปรับผ้านุ่มอ่ะ มันใส่ มันมีช่องให้ใส่แล้วมันใส่ครั้งเดียวพร้อมกันใช่ไหม มันจะมีแยกช่องไว้ ไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะ เครื่องมันจะรู้ไหมว่าจะใส่ปรับผ้านุ่มตอนหลังอะไรเงี้ย คือมันมีระบบที่ เป็นระบบอัตโนมัติ มันรู้ว่าน้ำต้องไหลช่องไหน เช่น อันดับแรกต้องไหลพาผงซักฟอกเข้ามาก่อน อะไรเงี้ย มันก็จะไหลช่องที่เป็นผงซักฟอก หลังจากนั้นตอนที่มันเริ่มซักไปแล้วอะไรเงี้ย สักระยะหนึ่ง เอ่อ แล้วก็เริ่มล้างน้ำแล้ว อ่า โอเค ปรับผ้านุ่มอ่าช่องที่เป็นปรับผ้านุ่มค่อยมีน้ำแบบไหลอ่าชะละอ่าไหลพามันลงมาประมาณนั้นนะเออไม่ต้องกลัวบางคนสับสนว่าเอ๊ะมันต้องเปิดมาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มระหว่างซักไหมไม่ไม่จำเป็นนะครับมันเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลย ก็แนะนำมากๆครับสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยลองใช้แล้วก็ยังใช้แบบเครื่องซักผ้าแบบเก่าลองลองมาใช้แบบนี้ดูนะ มันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเอ่อไม่ได้มีเครื่องซักผ้าเป็นของตัวเอง หรือว่าอาจจะแบบที่พักอาศัยอาจจะเป็นห้องที่มีพื้นที่จำกัดหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะมีความไม่สะดวกก็ลองลองดูหรือเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดเครื่องซักผ้า ลักษณะเนี้ยผมว่า work มากๆ ก็รีวิวอันนี้ก็เอาไปแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลที่เอามาแชร์น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะ แล้วก็กำลังอยากจะลองใช้ ขอบคุณมากๆครับ ส่วนผงซักฟอกไม่ใช่ผงสิ น้ำยาซักผ้า ที่ผมคิดว่าเหมาะกับการใช้เครื่องแบบนี้นะฮะ ก็คือ Downy ผมใช้ Downy ทั้งน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันสะอาดแล้วมันหอมมากเลย ตอนที่ซักเสร็จนี่คือแบบหอมมาก ถ้าเกิดเสื้อผ้าที่คุณใส่แทบไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยคือมันหอมจริงๆ ถ้าใครสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ซักผ้าเนี่ยผมลองแปะลิงก์ไว้ให้นะที่ผมซื้อจาก ช้อปปี้ ลองดูนะครับ ผมลองมาหลายยี่ห้อแล้วแต่ว่าเนี่ย work สุด